ก่อนที่ผมจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินของน้ำนะครับผมก็เคยคิดว่าน้ำใสๆที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นน้ำสะอาดแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยกว่าน้ำจะเดินทางมาถึงบ้านเราเนี่ยนะครับผ่านแหล่งชุมชนผ่านท่อต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งบางทีใช้งานมาหลายสิบปีมาถึงบ้านเราเนี่ยน้ำใสๆที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่น้ำสะอาดอย่างที่เราคิดก็ได้เพื่อความมั่นใจว่าน้ำดื่มที่เราดื่มสะอาดเนี่ยนะครับเทคโนโลยีนี่แหละครับเป็นตัวช่วยการันตีสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้ดีที่สุด สำหรับผมเนี่ยนะครับเลือกใช้เครื่องน้ำ eSpring ที่เขาผ่านการรับรองมาตรฐานระดับโลกด้วยเทคโนโลยีของไส้กรองคาร์บอนซึ่งสามารถขจัดสิ่งปนเปื้อนเนี่ยได้มากถึง 160 ชนิด และเทคโนโลยีของหลอด UV ซึ่งสามารถขจัดเชื้อโรคเนี่ยได้ถึง 99.99% เลยทีเดียว การออกแบบกลไกภายในนะครับเขาก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยนะครับที่เรียกว่า e-couple ที่สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับหลอด UV ได้โดยที่ไร้สายเลย ทำให้ไม่มีสายไฟส่วนใดเนี่ยนะครับสัมผัสกับน้ำที่กรองเลยช่วยให้เปลี่ยนไส้กรองได้ง่ายนะครับและปลอดภัยเครื่องกรองน้ำนวัตกรรมระดับโลกด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ทำลายธรรมชาติคงแร่ธาตุในน้ำที่จำเป็นต่อร่างกายในราคาสุดประหยัดมีเครื่องน้ำ eSpring เท่านั้นที่ทำได้ครับ